สวัสดีครับ จากร้านเชื้อเห็ดคุณภาพดีราคาถูกนะครับ มีลูกค้าหลายท่านนะครับ สอบถามมาว่าทำไมทางร้านเรา ถึงเอาลังนะครับ ที่ มีการใช้แล้วเนี่ยนำมา ส่งสินค้าให้ลูกค้านะครับ แล้วก็มีคำถามหนึ่งว่า ทำไมส่งสินค้าเป็นพัสดุธรรมดานะครับ มาตอบกันคนละข้อเลยนะครับ หนึ่งนะครับ ที่เราเอาลังนะครับที่มีการใช้แล้วก็คือลังทั่วไปนะครับ ตามร้านค้า มาใช้ในการแพ็คสินค้าเพื่อส่งให้ลูกค้านะครับ เพราะว่าหนึ่งเป็นการลดต้นทุนนะครับ ในการส่งสินค้า เพราะว่า ในกล่องเนี่ยถ้าเรา ซื้อกล่อง ใหม่จากทางไปรษณีย์นะครับ ในการส่งสินค้าก้อนเห็ด5กล่อง โทษทีครับก้อนเห็ด5ก้อนเนี่ย จะต้องใช้ต้นทุนประมาณ30กว่าบาทในการซื้อกล่องกล่องหนึ่งซึ่ง ลูกค้าซื้อสินค้าเนี่ย5ก้อน200บาทเนี่ย โดนค่ากล่องเข้าไปครับไม่มีทางที่จะสามารถขายสินค้าให้ลูกค้าได้ในราคา200บาท พร้อมราคาจัดส่งได้อย่างแน่นอนนะครับ ข้อที่2ทำไมจึงส่งสินค้าให้ลูกค้าเป็นพัสดุธรรมดานะครับ เพราะว่า เป็นการลดต้นทุนในการส่งสินค้าด้วย นะครับข้อที่1เพราะว่า ถ้าส่ง EMS นะครับ หรือว่าส่งลงทะเบียนก็ได้ครับส่งลงทะเบียน น้ำหนักเกินครับลงทะเบียนไม่ได้นะครับ น้ำหนักเกินนะครับเกิน2กิโลนะครับเนื่องจาก ไปรษณีย์ ลงทะเบียนกำหนดไว้ที่ไม่เกิน2กิโลกรัมนะครับและ ก้อนเห็ด5ก้อนเนี่ย เกิน2กิโลกรัมแน่นอนนะครับ2 EMS ไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับว่า ถ้าเราส่งสินค้า ทางไปรษณีย์นะครับโดยใช้ระบบ EMS นะครับ ค่าจัดส่งจะอยู่ ประมาณที่130 บาทถึง160 บาทนะครับต่อกล่องซึ่ง น้ำหนักแต่ละกล่องเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับ ทำให้ราคาส่งมันสูงนะครับสูงปรี๊ดเลย ทีนี้ในราคา200 บาทนะครับ ไม่มีทางเป็นไปได้เช่นกันนะครับ ต้อง ขออภัยลูกค้าด้วยนะครับ แต่ว่าเราจำเป็นต้องส่ง สินค้านะครับในแบบพัสดุธรรมดาจริงๆนะครับเพราะว่าราคา200 บาทเนี่ย กำไรนะครับกำไรในการ ขายสินค้าก็ไม่ได้มากมายนะครับหลัก 10-20 บาทนะครับผม ก็ ทางร้านเราก็ขอ นำเสนอนะครับ หรือตอบคำถามนะครับลูกค้าบางท่านเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมและการติดตามสวัสดีครับผม